จากคำถามที่ว่าคนแม่กลองทำนาเกลือกันอย่างไร แตกต่างจากการทำนาเกลือในภาคเหนือหรือไม่ทำให้คุณสาริศาพรหมพจนาถนักข่าวพลเมืองศูนย์ศึกษาชาติพันธุ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และทีม เดินทางไปเรียนรู้การทำนาเกลือที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เมื่อไปถึงได้พูดคุยกับคนในพื้นที่ถึงสถานการณ์ทำให้พวกเขารู้ว่าปัจจุบันคนทำนาเกลือในจังหวัดสมุทรสงครามมีจำนวนลดลง
สมุทรสงคราม หรือเมืองแม่กลอง ได้ชื่อว่าเป็นเมืองสามน้ำ คือมีทั้งสายน้ำจืด น้ำเค็ม น้ำกร่อย และเมืองสามนา คือนาข้าว นากุ้ง และนาเกลือ
คือว่านาเกลือเนี่ยมันบอกว่ามีอยู่3จังหวัดใหญ่ๆนะคือสมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรี แล้ว นาเกลือสมุทรสงครามอยู่แค่2ตำบล คือตำบลบางแก้วกับตำบลละใหญ่ ตำบลบางแก้วมี132เจ้าเป็นเจ้าของตัวเองเป็นเจ้าของตัวเองนะเน้นเลยฮะเป็นเจ้าของตัวเองไม่ถึง10เจ้า นอกนั้นเป็นนาเช่าหมด
ภายใต้ระบบนิเวศที่หลากหลาย จึงเป็นแหล่งความรู้และภูมิปัญญา พวกเราจึงต้องเดินทางไกลกว่า 768 กิโลเมตร จากเมืองเชียงใหม่ มาถึงโรงเรียนสอนการทำนาเกลือแห่งนี้ เพื่อเรียนรู้คุณค่าของเกลือสมุทรแห่งเมืองแม่กลอง
จุดมุ่งหมายคือเราต้องการที่ให้พี่น้องนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับผู้ท้าประชาชนทุกคนมาเรียนรู้ว่าเกลือมันมีอะไรเกิดขึ้นมาเกลือมันมีประโยชน์อะไรถึงว่าต้องตั้งเป็นโรงเรียนให้เกิดขึ้นมาให้ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้มันเกิดขึ้นแต่ละช็อตแต่ละช็อตเอาให้เป็นระบบกันให้ได้ก็คือว่าเราจะมี10ฐานเรียนรู้นะครับ10ฐานเรียนรู้ความรู้เรื่องเกลือความรู้การทำปุ๋ยขี้แดดนาเกลือความรู้การทำเกลือสปาการทำสบู่เกลือการทำไอศครีมโบราณการทำพลังงานแสงอาทิตย์การทำคั่วใบชาการทำสบู่เกลือแล้วรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนรู้ทุกอย่างจากที่นาเกลือเนี่ยเราเป็นระบบเลยจะมีฐานเรียนรู้เลยจะแบ่งฐานเรียนรู้ฐานไอติมฐานไข่เค็ม
นาเกลือเป็นอาชีพตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วค่อยๆหายไป การทำนาเกลือขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศ
มาเราก็ดันมาจากนู้นลงมาปั๊บแล้วก็เข้าสู่กลาง
โดยเฉพาะลมปัจจุบันมีการสร้างอาคารสูงจำนวนมากทำให้มีผลต่อทิศทางลมด้วย
ชาวบ้านเขาก็เหมือนคล้ายๆเหตุจำยอมเริ่มแรกคือราคาพื้นที่มันไม่กี่ตังค์พอเราขายได้ปั๊บอะไรปั๊บมันราคาสูงเขาก็อยากได้ตังค์เยอะๆปัญหาใหญ่ๆคือว่าเด็กไม่เอาแล้วเด็กไม่ทำอาชีพตอนนี้มันเริ่มท้อถอย ราคาตกต่ำไอ้พวกนี้ต่างๆอยู่เนี่ยปัญหาที่มันมาขึ้นมาเพราะคือชาวบ้านชักเริ่มท้อถอยผมก็ต้องรักษาไว้ จน ตัวผมไปเขาก็รอบหนึ่งฮะมันก็ไม่รู้ว่าจะรักษานานนานขนาดไหนถึงว่าผมจะถ่ายทอดไว้ให้กับลูก ถ่ายทอดไว้ต่อให้กับหลานต่อไปด้วยถ้าเขารับหรือเปล่าถ้าเขาไม่รับ ก็จนปัญญา ก็ไอ้จนปัญญาไปแต่เราก็สืบทอดเอาวางแผนให้เขาอย่างดีให้เขาไปถ้าเขาต่อทอดสืบทอดเรามา มันก็ไปได้ถ้าเขาไม่สืบทอด มันก็หมดปัญญาครับ
ตอนนี้นาเกลือในจังหวัดสมุทรสงครามเหลืออยู่เพียงแค่2ตำบลค่ะ คือที่ตำบลบางแก้วและตำบลลาดใหญ่ ชาวบ้านในพื้นที่บอกกับคุณสาริสาว่าส่วนใหญ่คนทำนาเกลือในปัจจุบันจะเป็นคนรุ่นเก่า และไม่มีคนรุ่นใหม่สืบทอดอาชีพ จึงทำให้ชาวบ้านจำนวนไม่น้อยทยอยขายที่ และยังไม่รู้ว่านาเกลือที่เหลืออยู่จะทนต่อความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นนี้ได้อีกนานเท่าไหร่ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมสื่อสารกับนักข่าวพลเมืองผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ